Nice life nice life แค่เพียงมีรถที่คู่ใจก็กล้า
สนับสนุนโดย สยามยนต์สุพรรณบุรี
ใจวาง Classic life แค่เธอมีฉันและเพื่อน
ร้านมอเตอร์คลาสสิกช็อป
ทางก็วางใจได้เลย Yes we alright
เว็บไซต์ไทยสกูตเตอร์ ดอท คอม
ใจกับหนทางที่มีคำว่าเรา
คีเปอร์บายกังหันทองผลิตเสื้อครบวงจรเย็บปักถักสกรีน
หากหัวใจมันเรียกร้องก็ต้องลองดูสักครั้งสิ่งที่ว่า
ครับผม
คราวนี้ผมอยากให้ลุงชายแนะนำตัวนิดนึงว่าอยู่ดีๆก่อนหน้าที่ลุงชายจะมาซ่อม รถหรือว่าช่วยน้องๆในการที่จะช่วยเหลือในการที่จะซ่อมรถได้เนี่ยครับ อยู่ๆดีๆทำไมลุงถึงกลับมาซ่อมเพราะผมทราบมาว่า ตอนแรกลุงไม่ได้รับซ่อมเลย
ครับผม ลูกชาย
ครับ
ก็บอกว่า ป้าเห็นป้าทำรถบ่อยๆบ่อยๆไม่เปิดเป็นทางการเห็นทำอยู่เดี๋ยวคันนู้นมาคันนี้แปลกๆมาเรื่อยเขาก็เห็นมาตลอดเขาก็เลยชวนว่าให้
อืม
ป้านี้ไปลงเว็บไซต์ดีกว่าไหม
อืมเว็บไซต์นี่เว็บไซต์อะไรครับ
ไทยสกูตเตอร์ ดอท คอม
อ๋อ มันเป็นหมวดหมู่ของมัน
ครับผมอ่า
ใช่ไหมครับ แล้วเป็นไงบ้างครับ feedback
มันมันดีเกินคาด ดีจริงๆครับมีมีโทรศัพท์มา หลายจังหวัดเลย
โทรจะมาเอาเอามาให้ซ่อม
ไทย อ่าโทรมาปรึกษาขอปรึกษา
สอบถามอืม
รถผมยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ไฟไม่ชาร์จอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็ให้คำแนะนำไปหมดนะ
อ่า ตอนนี้รบกวนนิดนึงตอนนี้ลุงชายอายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหกสิบเอ็ดผมคำนวณดูรถอายุประมาณสี่สิบกว่านั่นหมายความว่าในยุคของวัยรุ่นคือรถกำลังทำวัยรุ่นเลยใช่ไหม
ฮะหกสิบเอ็ด เนี่ยใช่ใช่ รุ่นพวกนี้ป้ายแดงอยู่
อ่าก็คือป้ายแดงเลย
เก้าห้าเก้าสองเก้าห้าเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดยังเป็นป้ายแดงกันอยู่
เพราะฉะนั้นนะครับในยุคของรถหกสิบ ก็ลองปรึกษากับลุงชายดูได้ก
ครับผม
็คือวันนี้เดี๋ยวจะให้ลุงชายพาไปบอกเทคนิคสักอย่างหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราตามมาดูครับ
วิธีการดูเลขเครื่องนะครับคุณท่านผู้ชมนะครับเนี่ย มันจะมีไข่ปลาตอกอยู่ใช่ไหม
อ่า
นี่เลขไข่ปลาแล้ว
ครับอ๋อมันจะมีไข่ปลาตอก
อ่านี่ไข่ปลาแล้วก็แล้วก็
สันขอบ
สันสันขอบขอบที่ที่จะ หมายเลขเนี่ย
คือร่องรอยเนี่ยไม่เคยถูกเจียมา
ยังนี่ยังยัง
อ่าใช่ครับอันนี้เป็นเลขแท้เลย
อันนี้ปีเก่า
อ๋อครับ
มามาอีกอย่างหนึ่งเป็นเป็นรุ่นรุ่นตัวเลขใหม่
อ่าฮะ
คนละคนละเก้าคนแต่ตัวนี้ท่านดูดีนะฮะท่านท่านที่เป็นเจ้า
อย่างนี้หรือเปล่าที่เขาเรียกว่าเก้าหางงอ
ครับผมอ่าเก้าหางงอ
อ๋อ ถ้าคือถ้าเกิดเป็นเลขเก้าหางงอแบบที่ลุงชายบอกนี่ก็คือเป็นปีเก่า
ครับผม
ตั้งแต่ห้าเก้าถึงหกสอง
ห้าเก้าหกศูนย์หกสอง
อ่าส่วนถ้าเป็นอีกแบบนึงก็จะคือถัดขึ้นมาก็จะเป็นเลขเก้าเหมือนอาราบิก
อ่าเลขเก้ามาอาราบิกยาวหน่อยตัวยาวไม่ไม่ใช่งอแบบนี้นะอ่ามีอีกแบบ
อ่า ก็อันนั้นก็คือตั้งแต่หกสามขึ้นมา
หกสามขึ้นมาตั้งแต่ปีหก
สามหกหกหกเจ็ด
ครับผมท่านได้ดูดูจากรถท่านแล้วก็มามองมองดูว่าเออมันอย่างที่เราออกอากาศไปแนะนำนี่เหมือนไหม
อ่า อ่าฮะ
ลองดูฮะลองดูครับผม
นะครับวันนี้เราได้ข้อมูลอ่าดีๆจากลุงชายมา
เปรียบเทียบได้ อ่า
วันนี้ลาไปก่อน
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับลุง
ครับสวัสดี
ครับผมครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่รามอินทราสามสิบเก้านะฮะร้านต้นคลาสสิกมอเตอร์
สวัสดีครับผมชื่อวัทินสังเขียวแล้วครับอ่าชื่อเล่นชื่อต้นนะครับส่วนมากคนก็จะเรียกว่าช่างต้นก็เลยกลายเป็นต้นคลาสสิกมอเตอร์
อืม ช่างต้น อ่าเป็นที่ที่มาของร้านแล้ววันนี้เปิดร้านมากี่ปีละ
ประมาณนี้ ครับผมประมาณนั้น ถ้า ผมจะเปิดเลยก็จริงๆก็ประมาณสิบ สิบห้าปีแต่ส่วนมากก็จะซ่อมรถใหม่มาก่อน
สิบห้าปี อ่าช่วงแรกๆแล้วอยู่ดีๆกลายเป็นซ่อมรถเก่าเห็นว่าตอนแรกซ่อมรถใหม่อยู่
อ่า คือ ใช่จริงๆอ่ะที่ผมชอบนะฝังใจเลยก็คือ เคยเห็น อ่าพงษ์พัฒน์
อ่า
ร้องเพลง
อ่า
แล้วมีรถเก่าอยู่ด้านหลังขับรถเก่าเราก็เลยชอบพอเห็นแล้วก็อยากได้กันนี้ก็เลยซื้อรถเก่าเข้ามาเรื่อยๆเอามาซ่อมอะไรประมาณนี้
อ่าอ่าใช่ อืม อ่า เสร็จแล้วก็กลายเป็นมาเริ่มซ่อมเองก่อน
ใช่ก็ซ่อมเอง
แล้วก็คราวนี้ก็เริ่มมีแบบน้องๆ
อันนี้ก็จะ
เอารถเข้ามาให้ซ่อม
อ่าคนจะเห็นเพื่อนมาเห็นก็รู้จักกันก็บอกเอ้าเห็นซ่อมรถเก่าได้เขาก็เลยเอาเข้ามาให้ซ่อม
อ่า
คราวนี้ก็เขามาเล่นซูกันก็เลยก็กลายเป็นต้องมาซ่อมซูเคร้อยยี่สิบห้า
อ่าเคร้อยยี่สิบห้าเห็นเห็นขึ้นชื่อว่าถ้าเป็นช่างต้นนี่ต้องเคร้อยยี่สิบห้ามาอันดับแรก
อย่างเดียวเลยคราวนี้ เออประประมาณนั้นเพราะว่าฮอนดงฮอนด้าก็ซ่อมได้นะแต่ว่า
นะ
ก็คือรถมันก็เลยจางไปคนก็ไม่กล้าเข้ามา
ก็คือสรุปต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะร้านต้นคลาสสิกมอเตอร์เนี่ยไม่ใช่ซ่อมแค่เค
เห็นว่า ใช่ประมาณนั้น
คือซ่อมทุกอย่าง
ซ่อมทุกอย่าง
ซ่อมทุกอย่างรถใหม่รถเก่าซ่อมได้หมดแล้ว
แต่ตอนไม้ตอนนี้รถใหม่ก็จะน้อยลงเพราะว่า มันก็ไม่ทันไง แล้วก็ซ่อมอยู่ก็จะไม่ทันอยู่แล้วก็เลยงานใหม่เราก็ปัดไปบ้างอะไรบ้าง
งาน แล้วกรณีที่แบบมุดซ่อมเคเยอะๆอย่างเงี้ยครับแล้วถ้าเกิดว่ามีเจออะไรบางตัวผมเห็นว่ามันทุ่นแพงอะไรบางตัวมันแพงเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่า เจ้าของเขาไม่สู้มีวิธีแก้ไขยังไงมีดัดแปลงได้ไหม
ถ้าเขาไม่ไม่สู้จริงๆก็แปลงเป็น
มี
ซี ดี ไอ สตาร์ทเท้าไป
อ่า อ่าให้มันเขาสตาร์ทเท้าจบ
ก็ไม่ต้องตัดมืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็แปลงงั้นถ้าเขาเขาพอใจในตรงนั้นนะเราก็ทำให้ได้แต่ถ้าเอาจะเอาเดิมเราก็ต้องรอต้องหาของต้องอะไรอย่างงี้
อ่า เดิมๆอ่า
อ่าก็ต้องก็ต้องใช้เวลาครับผม
ถ้าถ้ามีก็จบมันก็จะมันใช้เวลาแป๊บเดียวคราวนี้ก็คือมันขึ้นอยู่ที่ว่าท่านผู้ชมเองต่างหากถ้ามีรถแล้วเนี่ยท่านผู้ชมอยากจะทำแบบไหน
ใช่ ใช่ครับประมาณนั้น
แล้วก็ถ้าเกิดว่าต้องการแบบเดิมก็ต้องมีความเข้าใจแล้ว ว่าเฮ้ยการที่จะหาอะไรเดิมๆแต่ละอย่างแต่ละอย่างมันไม่ได้ง่าย
อ่าใช่
อ่าบางทีถ้าเข้าใจกัน
ก็มีแต่บางคันก็ทิ้งก็มีหายไปเลยก็มีแต่กลับมาที
จนลืมไปหมดแล้ว
จะลืมแล้วแต่ส่วนมากถ้าทิ้งนานจัดหลายๆปีเขาก็ไม่กล้ากลับมา
ตอนนี้ก็คือร้านคุณต้นเนี่ยก็คือต้องบอกว่าอยู่รามอินทราสามสิบเก้า
ครับผม
มายังไงอ่ะถ้าเมื่อจะมา
ก็ง่ายๆเลยก็ดูถ้ามาทางทางวงเวียนก็ดูซอยรามอินทราสามสิบเก้าอ่ะ
มาทางมีนบุรี
ถ้ามันมามินก็ดูป้ายมาเลยครับ
อ่า
ไปทางหลักสี่มันจะมีป้ายซอยบอกอยู่แล้วเราก็ดูซอยเอา
อ่า ก็รามอินทราสามสิบเก้า
มันไม่ไม่ยากครับซอยมันเข้าซอยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรประมาณนี้
เข้าซอยมา ร้อยห้าสิบเมตรอยู่ขวามือเห็นเป็นห้องกระจกใหญ่ๆเลย
ครับผม เห็นชัดเลยครับครับผม
เห็นชัดเจนก็คือถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจหรือว่าอยากจะ ทราบข้อมูลก็คือสามารถโทรมาถามได้
ได้เลยครับโทรมาได้เลย
ใช่ไหมคือบางทีแบบเฮ้ยอยู่ไกล
อ๋อ
อยากจะซ่อมแล้วก็เชื่อใจแต่ว่าไม่ไหวจะมาขอโทรถามก่อน
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมฮะ
โทรมาได้เลยบอกทุกอาการไม่ต้องห่วงผมไม่มีปิด
อ่าก็เดี๋ยวเราทิ้งเบอร์เบอร์ช่างต้นไว้แล้วท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีความสนใจหรือว่าอยากจะอ่าสอบถาม
อันนี้ไม่ยาก ครับผม
ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาตามเบอร์ได้นะครับ
แต่ก็ต้องแต่ก็ต้องฝากไอ้เรื่องนี้ไว้แต่ว่าเวลาชั่วโมงนี้ผมยังนัด สามสี่ เดือน
เออ
สามสี่เดือนบางทีผมยังแทบจะไม่ทันเลยปั่นกันตาเหลือกว่ามัน มันฉุกละหุกอะบางทีหน้าฝนก็เงี้ยสีก็ทำไม่ได้
อ่า สีทำไม่ได้แล้ว
รอนู่นรอนี่
แล้วไหนก่อนหน้าที่ที่เขาจะมาอีก
ก็มีรถที่รอทำอยู่แล้วก็มีอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ ก็ตอนนั้นมันก็จะทำให้ช้า
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าทางเลือกที่ดีที่สุดเลยคือถ้าท่านสามารถที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองจากทริคเล็กๆของรายการเราในการแนะนำไปแต่ละทริคแต่ละทริคแต่ละทริคเนี่ยอาจจะช่วยท่านได้บ้าง
ค่ะ ครับ
ก็คือก่อนที่ท่านจะตัดสินใจถามใคร ก็ให้ศึกษาดูเองก่อน
อ่า
นะครับวันนี้เราขอบคุณคุณต้นมากๆเลย
ครับผม
แล้วทางรายการมีเสื้อที่สวยจากร้านพาเทลช็อป
ขอบคุณครับ
มอบให้คุณต้นด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเข้าสู่เกี่ยวกับการถามตอบเรายังอยู่กับอาจารย์ในช่วงของ Let Me Know อาจารย์ครับเนี่ยถ้าเกิดว่าอย่าง ผมมีความรู้สึกว่าผมไม่เข้าใจเรื่องของอ่าก้านกระทุ้ง กับโซ่ราวลิ้นเนี่ยครับอย่าง เอ็กซ์ แอล นี่คือ ก้านกระทุ้งหรือว่าโซ่ราวลิ้นครับ
เป็นเป็นโซ่ราวลิ้นครับ
โซ่ราวลิ้น
อ่า โซ่ราวลิ้น ฝาสองตอน โซ่เก้าสิบแปดข้อ
อ่า
อ่า
แล้ว ซี จี เจ เอ็กซ์ เนี่ยครับ
ซี จี กับ เจ เอ็กซ์ เป็นก้านกระทุ้ง
เป็นก้านกระทุ้ง
เป็น overhead valve
ช่วยอธิบายได้ไหมครับคำว่าก้านกระทุ้งเนี่ยมันคืออะไรครับ
คือไอ้ก้านกระทุ้งเนี่ยมันจะเป็น overhead valve มันจะเป็นเหล็กสองอัน มาหมุนกับลูกเบี้ยว ลูกเบี้ยวก็จะมีไอ้ตัวเขาเรียกตีนเป็ด
ครับ
หรือว่าตีนผีหรืออะไรก็แล้วแต่คนจะเรียกกันแหละแต่จริงๆแล้วเขาเขาเรียกว่ากระเดื่องก้านกระทุ้ง
ครับก็คือตัวนี้คือกระเดื่องวาล์ว อ๋อกระเดื่องก้านกระทุ้ง
อ่า มันจะเป็นสองอันอยู่ที่ข้างเสื้อ
อ่าครับ
พอลูกเบี้ยวหมุนไป ลูกเบี้ยวก็จะหมุนไปปุ๊บมันก็จะทำให้ไอ้ตัว เตะของไอ้ตัวกระเดื่องก้านกระทุ้งเนี่ยยกขึ้นยกลงตามจังหวะของมัน
อ๋อครับ
มันก็จะไปเปิดวาล์วไอดี ปิดวาล์วไอเสียอะไรของมันตามหน้าที่กลไกของมันนั่นแหละ ก็เป็นจุดระเบิดก็ทำให้เครื่องเดินทำงานได้ปกติ ส่วนตัวโซ่ราวลิ้น มันก็จะเป็นโซ่แล้วมีเฟืองสเตอร์อยู่ข้างล่างนี้เฟืองสเตอร์อยู่ข้างบนนี้ก็จะหมุนข้างล่างสองรอบข้างบนหมุนรอบหนึ่ง
ระบบไฟระหว่าง ซี จี เจ เอ็กซ์ แล้วก็ เอ็กซ์ แอล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส แอล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับเป็นระบบไฟกี่โวลต์ครับ
เป็นหกโวลต์
เป็นหกโวลต์
อ่าของตัวนี้เป็น magneto ซี จี ก็เป็น magneto ยิงตรงแต่ถ้าเป็น เอส แอล ซี บี จะเป็นเลี้ยงแบต เอาแบตเข้ามาเลี้ยงที่คอยจุดระเบิด
อ่า
ได้รับสัญญาณจากตัวไอกาวนากับหน้าทองขาวปุ๊บเนี่ยมันถึงจะไป spark ไฟที่หัวเทียน
อืม
นะความแตกต่างกันก็คือแค่นี้แหละครับ
ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่จังหวัดโคราชหรือนครราชสีมานะครับเราจะมาตามเรื่องของเกี่ยวกับช่างเคาะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมช่างลอยโคราชครับ
อ่ะฮะวันนี้ผมอยากจะรู้ว่า
ช่างลอยโคราช
ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเริ่มต้นมาทำรถเก่าให้ได้เห็นหรืองานดีไซน์ต่างๆเนี้ยช่างลอยทำงานอะไรมาก่อนครับ
เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นช่างทำรถยนต์ช่างเคาะช่างทำทำรถใหญ่รถเล็กรถอะไรเนี่ยผมทำ หลังๆมาน้องๆก็มาให้ เอารถ มาให้แต่งสวยงามบ้างหรือว่าปะพุ
คือนอกเวลางานน้องๆก็ก็แบบเจียดให้เราเจียดเวลามาช่วยทำให้
จุดนะใช่ใช่นอก ใช่ใช่ครับ
อ่ะในตอนนี้ผมมาดูขอดูผลงานคันนี้หน่อยผมเห็นคันนี้ เขาเรียกว่างานอ่าดีไซน์ใช่ไหมครับ
ดีไซน์ครับเริ่ม
คันนี้เป็นรุ่นอะไรครับ
อันนี้สี่ร้อยครับ
สี่ร้อย
สี่ร้อย
ถ้าผมมองไม่ผิดเนี่ยผมเห็นที่จะเป็นของเดิมได้คือถังน้ำมันกับแฮนด์
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ถังน้ำมัน
แล้วตัวถังมันนะ
ตัวถังก็ตัดทิ้งปลาผู้ใหม่เมื่อครับตัด
ผุมา เริ่มใหม่หมดเลยแล้วที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือบังโคลนตะเกียบหรืออะไรพวกนี้เคาะขึ้นรูปมาใหม่หมดเลย
เริ่มใหม่หมดเลย บังโคลน ครับ ใช่ครับ
โอ้โห ก็คือรวมถึงบังลมด้วย
บังลมด้วยครับบังลมรวมถึงบังลม
บังลมซึ่งของเดิมจริงๆแล้วมันเป็นพลาสติก
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือทำให้มันทนทานเลยแข็งแรงเลยเป็นบังลม
ใช่ครับ
แบบเหล็กเลย โอ้โหแล้วก็คือรวมไปถึงอ่าอย่างงาน นี่ด้วยใช่ไหมครับ
ท่อด้วยครับ
อันนี้กันร้อน
อันนี้กันร้อน
ท่อนี่คือตีขึ้นมาใหม่เลย
ท่อตีขึ้นมาใหม่เลยครับอันนี้อันนี้เหมือนเหมือนเราทำให้เป็นรถสวยงามครับแล้วก็อันนี้ตกแต่งเป็นรถ
อ๋อ อ่า โอ้ ผมว่ามันยากกว่าทำเดิมอยู่ด้วยซ้ำ จริงทำเดิมมันง่ายทำให้มัน ออกมาแบบนี้ผมว่ายากนะเพราะว่าถ้าของเดิมมันก็เป็นงานปั๊มเลยโรงงานเหล็กปั๊มเลย
ใช่ครับ ใช่
เร็วง่าย แต่หาไม่ได้
อันนี้เน้นเน้นสำหรับคนที่ว่าเขาทำสวยทำงามจะเอาไปชุบอย่างเดียวครับชุบทองชุบ
อืม
คุ้มยามแล้วแต่เจ้าของก็จะไป
อ๋อขึ้นอยู่ที่ความชอบ
ครับ
ก็คืออันนี้ ใช้เวลาเนี่ย กว่าจะขึ้นมาเป็นรูปอย่างนี้ได้อะ
คันนี้
ระยะเวลาในการทำ
คันนี้ อยู่ประมาณ ประมาณสามอาทิตย์ครับไม่เกินไม่เกินสามอาทิตย์ครับทำทำทั้งคันสภาพเนี้ยไม่เกิน
สามอาทิตย์ คือผมผมมองดูว่า โครงก็แทบจะไม่เหลือเพราะว่ามีร่องรอยของการทำใหม่หมดแต่ถังน้ำมันอ่ะโอเคใช่
ครับ ถังน้ำมัน
แฮนด์ใช่แค่นี้ที่เหลือสร้างขึ้นมาใหม่หมดเลย
ครับ ใช่ครับ
สามอาทิตย์
ประมาณสามอาทิตย์ครับ